เฮ้อเป็นยังไงคะเหลือไหม
ถิ่มตั้งเท่าไ
<laughs> เสียดายเด้เนาะมาแล้วไปว่าเฮาบ่ได้อัน ล้างไว้โลดนะพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สวัสดียามเช้าพี่น้องค่ะ สวัสดีเช้าวัน
โอ้เฮ็ดมันเฒ่าเลยเนาะ
วันเสาร์เหรอ
ตัวเฒ่าแล้วมัน
วันนี้วันเสาร์สิบสองสิงหาใช่ไหมคะวันแม่นะคะ
วันเสาร์
Happy Birthday ค่ะคุณแม่
เกิดสมุ
<laughs> วันนี้วันแม่แล้วค่ะสิบสองสิงหานะคะ
รอวันแม่
วันพ่อวันแม่ <coughs> วันไหนก็วันแม่หมดนั่นเลยนะคะ
รอลาน
ขอให้ทุกๆวันเป็นวันแม่แล้วกันนะคะ หักพ่อค่ะ นี่ก็ เฮ็ดที่ไปเก็บมาเมื่อวานนี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ย
คอยส่ง
ที่แรกว่าสิแบ่งกันกับยายเฒ่าเลยนายเฒ่าเพราะว่าอุ๊ย ขี้คร้านล้างคือสิว่าล้างมัน
ถ้าแม่นไปแบ่ง
พอพอมากับมามันมาค่ำเลยพี่น้องเอ้ย
ถ้ามันไปแบ่งกันนะก็คือมามามาลายันได้ทิ้งมันอยู่
อืม
นี่ก็คอยไป
ตอนไปเก็บก็คือว่างามอยู่
ว่าแล้วมาแล้วมันบ่ได้ล้างไว้มาแล้วมาคำมามืด
อืม มากันจนมื้อเช้ายายนี่จังได้มาอันนี้ตัดตีนไว้
เมียนแต่ที่รอไว้แล้วก็ห้อย
เดี๋ยวจิรอเดี๋ยวนี้สั่งแมง จิรอค่ะสั่งน้อง
เดี๋ยวบัดนี้เขาก็ไปก้นเขาก็ลงมาให้
ทรายกับซุมหลานน้องไผ่อยู่บ้านใหม่พุ่นเลยให้เขา ขุดมาใหายเมื่อวานได้จักหลอกกับสามร้อยห้าสิบบ่
สามร้อยห้าสิบได้สองถุงหนึ่งไว้
อืม เดี๋ยวจะฝากไปให้คุณพี่ทั้งเชียงใหม่ด้วย แล้วก็ทั้งประจงประจันพี่คิวได้กินแล้วแล้วก็ ใครนะพี่นนท์ถ้าเขาจะเอาก็ต้องถามเขาว่าเขาจะเอาไหมแต่ต้องเอาแหละ
ผู้ใดเคยกินก็สั่งมา
แต่ว่าเฮ็ดนี่สิอยากอยากอ้อมอยู่เด้อค่ะเฮ็ดปวกนี่ยังบ่ทันเห็นมีวิแววแต่ว่าคันได้ก็สิเอามานึ่งไว้อยู่แต่ว่าได้ได้นี่นึ่งไว้จักถุงตัว
สองถุงสามถุงเลยไหม
สองถุงจักสิได้พอปานใดนะคะแต่ว่าจิรอนี่คือสิได้อยู่
เดี๋ยวฟังเบิ่งน้องไป ตลาดวันค้านประชุมเพิ่นว่าสิเบิ่งให้บัดนี้
จุดชม มันห่วยเลย
ตอนนั้นเราคันบอกนะเราบอกว่ากระซื้อมันนะมันโลถึกๆนึงเฮ็ดนั่นไม่ค่าเขามาฮุบ
บ่ทันค่ะบ่ทัน
แต่ว่าฟังเบิ่งไปค้านนี่แหละ ว่าสิได้บ่
ขานะคะตุกุยอยู่มันนี่ก็สิไปหาตุ้ยตุ้ยเก้านั่นแหละครับพี่น้องก็สิไปหาเบิ่งเฮ็ดอีก แต่ว่าสิทันเขาบอกว่าพวกนางบ่เคยไปเช้าจักเทื่อไปแต่ตอนสวย
โอ้ยพวกบันทึกก็แห่ไปแต่เช้าๆเขาว่าสิเขาสิดูไปบรรณบา
ๆเออ ผู้เข้าไปคืมทำพระเมื่อละค่ะ อ่ะแล้วแต่ค่ะ
เมื่อวานนี่
ก็อยาก <laughs> นางสีกับนางตุ๋ยไม่เน้นเห็ดค่ะเน้นหาค่ะ
จนเมื่อยว่าซั่น
<laughs> นางเฒ่า
นอนถ่า
นางเฒ่าสิลุกไหวอยู่บ่คะมื้อนี้
นอนถ่าอยู่ห่มบ่
เออไปแล้วก็นอนถ่ายอยู่โฮมแถมมาแกงน้ำไม้ขมให้กินอีกสิกินแซ่บๆป้อยกันอีกค่ะ ตะอุก
ต้มน้ำมันบ่จืด
โย่ข้าวต้มก็เย็นน้ำเนี่ยละหวาพอดีว่ามันหวานบอกคะ
หน่อไม้อันนั้นต้องต้มมาเฮิงแล้วหน่อไม้จูดหน่อไม้
มื้อนี้คันเฮาบ่ได้เฮ็ดเฮาก็สิซื้อเสียมสิใหญ่ๆเฮาไปหาขุดเอาหัวฟักโคกฟักเขกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แกงกินก็อร่อยนะคะ
อืมมาออม
อืม หาอะไรที่
โอ้ยใบแห้งบ่ได้
แปลกๆมากินโสมโสมเห็ดก็ได้
นี่ขั้นซ้ำได้นี่นะ มาแกง
สะสมนิดหน่อยนะคะไม่นิดหน่อยละค่ะจน <laughs> จนเปื่อยค่ะ เพราะว่าเห็ดอันนี้มันแนวนี้อยู่แล้วเห็ดนี่นั่นตอนเก็บมานี่ว่างามอยู่แข็งอยู่
ตื่นมาเป็นคนมันแล้ว
อืม ไม่เป็นไรค่ะเอานึ่งนึ่งเอามันสิแกงบ่
แกงกินนี่ได้คือเด็ก
อันนั้นเห็ดหยังซะบ่แม่นเห็ดไข่บ่
อืมเฮ็ดใช้ดอก
อืม เมื่อคืนนี้ก็ตำกินกันแล้วแล้วก็จังได้พากันกลับมา เอาฝนบ่
ฝนตกปล่อยๆอยู
ฝนฝน่อีกแล้ว
เมื่อวานก็ฝนจะขอออกหรือว่าบ่ได้ออก
โอ้ยบรรยากาศเราออกเห็นอยู่ดอก โอ้ยอยู่ห่างหน้าผมเหรอ อยู่ห่างหน้าแล้วเราออกให้อยู่ดอก โอ้ยเนาะ แล้วว่ามื้อนี้คันว่าไปหาอีกคันใดแล้วก็สิให้นางเฒ่าค่ะเพราะว่าเมื่อวานนางบ่ได้เอา อีกอย่างก็มาค่ำแล้วมากับย่านบ่มีผู้เฮ็ดนางว่า
แต่มันเอาล่างไว้แต่เมื่อคืนน่ะมันก็จะนั่นอยู่ล่างแล้วก็หนึ่งโหลดจังซี่นะ
อืม ก็มาเห็นหุ่งนะคะ เอาฝนตก
ไม่รู้ก็ตาเลย
ฝนตกปล่อยๆอย่าตกแรงนะคะหนทางยากนะคะ
ถ้าไม่คนเขาก็ต้องเอามาใหายอยู่แล้วเขาบ่ปลา
อันนี้เมื่อวานนะคะแม่กิโลพี่น้องเอ้ย สามร้อยทำไมมันน้อยจังอะ
คนจ่ายไปสามร้อยยังบ่ทันทันได้จ่ายบ่ได้นั่นสามร้อย
อืม
ค่าใส่
ให้เขาใส่ขี้ให้พร้อมนะคะ โอ้ยอันนี้ก็เป็นน้ำแข็งขึ้นมาเลย ผักขะแยงอยู่ทางใด คือน้อยแท้ หาเก็บผักขะแยงกับพี่น้องเอ้ย ผักขะแยงมาใส่แกงเห็ด โอ้ยแกงเห็ด นายายเสียงนะคะ นายายเสียงค่ะ กำลังเขียว เพิ่นกระดำดำน้ำหวานน้ำแต่ข้าวหวานเพิ่นนี่ งามอยู่นะคะปีนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเบิด ทางนี้ก็บ่ได้เฮ็ดขึ้นเบิด เหลือไว้นิดหน่อยค่ะ เก็บผักขะแยงหนักนะคะ เอายอดเอายอดใหญ่ๆ ผักติ๋วจะอยู่ทางใดเด้บัดนี้ ไหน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  อุ้ยยอดใหญ่อยู่นะคะเนี่ย เท คน อยู่ไหนอยู่ไหนอีกเนาะ เก็บเอาเลาะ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 เข้มเข้ม มันจะได้ยอกใหญ่ๆอย่างเงี้ย กินข้าวแรกราคาจะสิลงไปสู้นางเถา ส่วนนาง ไต่ดอนอันกันเพื่อสิเสด็จนะคะ วันนี้จะไม่โทรค่ะ วันนี้นางจะไม่โทรนะคะ นางจะลงไปว่านางจะ ลุกขึ้นมาแต่งตัวรอ รถไหมคะ ถ้าไม่นั่นนางก็จะ เฮ็ดเสร็จนางเบิ่งขาดจากมือ ให้นางตกรถนะคะ เป็นจังใดคะ ฉันก็สิให้นางแต่งตัวรอดนๆค่ะ ไม่ได้บอกเวลานางนะคะวันนี้นะไม่บอกเวลาค่ะ ว่าการรอคอยมันเป็นยังไงการที่ถูกรอตลอดเนี่ยมันเป็นยังไง ไปใส่มาใส่ก็ไม่มีความเตรียมพร้อมโอ้ยสิมาอ้างแต่ว่าเฒ่าว่าแก่ยาค่ะฉันก็จะไปซะ นางก็อยากเมื่อยนะคะอยากจมจมอยู่นี่แหละค่ะ คงไม่เป็นเวรเป็นกรรมต่อกันนี่แหละค่ะมันถึงได้ไปนำกันไม่จบไม่สิ้นอยู่จังซี ใช่ล่ะคะ เบิดละบอ เบิดแล้วหวะ นี่ นี่นี่ผมว่าคือสิแกงใส่ผักกะแยง นางพอ บ่มัก ได้อะไรเยอะแยะคะ
เก็บผักขาทองมาให้สะดอก
อืม นี่เฮ็ดตามนำ
อืม
เนี่ยคือนอนใหญ่แท้อ้ายยอดใหญ่จังเลย
ได้ อ้าว
ขอบคุณค่ะ พอแล้ว
มันดูจัง
แล้วฉันจะไปเก็บผักติ้วที่ไหนมานี้
จักว่าจะได้ผักติ้ว
มีบ่
มันนี่มงเงาเปื่อยนี่มงเข้มมาข้าวโพดนะ
เออเออเดี๋ยวจะลงไปเก็บเอา
ยอดมัน
เอาผักขะแยงไว้ก่อน ผักติ้วอยู่ไหนคะผักติ้วอยู่ไหนมีแต่ผักแต้วนี่ไง ฝนกับปล่อยๆค่ะพี่น้องเอ้ย รักเธอมีใครสุดหัวใจ ผักออกแดงๆนิดหน่อยก็เอาเถอะค่ะ ไม่ขาวมากมันก็ส้มอยู่ดอก สุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับตานอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที รักเธอไม่ไกล สุดหัวใจเปลี่ยนล้นข้ามปี เธอจะเธอฟังให้ ดี นี่ไงโอ้อันนี้สวยอยู่ รักที่มี ให้เธอผู้เดียว จะสักกี่ปีโอเฮีย รอรอพี่จนสิ้นลม จะรอความรักมาชื่นชม รอแม้นานนม ก็ยังแน่น เหนียว ไม่เคยสนใจ ชายอื่นคนไหน ไม่แลเลี้ยวยอดใหญ่จังเลยอันนี้ รักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดียวเอาถุงมือนอ รักคนเดียว น้องจึงต้อง รอ พอค่ะ สวยๆค่ะผักติ้วแกงใส่เห็ดรวมแซ่บๆค่ะใส่ผักขะแยง นำพร้อม กดเบอร์โทรไป น้ำตาไหล รถลงหน้าจอโทรศัพท์ ไอ้มีจะหลอกข้อความหน้าจอติดต่อบ่ได้ เจ็บปวดเหลือเกินบ่อยากเผชิญกับความผิดหวัง หากมือนี้หัวใจต้องพัง คงบ่ยัง ทนอยู่ต่อได้ โอ้ย ไงมาเบิ่ง มาดูเด็กๆยังบ่ตื่นวะดำ ยังไม่ตื่นเลยเหรอ เหม็นแท้กว่าบ่ คือเหม็นแท้อันนี้นะ นางคือนอนคักแต่ค่ะนางจ็อกกี้นะ ยิ้ม
มันเป็นบ้านอนเมื่อกี้มันตื่นขึ้นมาแล้วก็
เป็นป่านอนเหรอ แม่มาแล้วแม่มาแล้ว
เว้า
จ็อกกี้ จ้า สวัสดีค่ะ โอ้ยตื่นมาก็สวัสดีจ้าแล้วแม่มาแล้วได้ แม่มาแล้วอีพ่อมาแล้ว ลุกนะแม่ ไปลุกลุกไปแล้วดิพ่อ เป็นหวัดน้ำมูกยังบ่แห้งเลย บ่แม่นมันล้นหรือบ่อีเปอะนะ สวัสดีจ้าลุกเลยลุกลุกมา ลุกจ้า ลุกไหม ลุกไหมพูดเสียงรถอีพ่อมาแล้วไป ไปอ่ะลุกมาอ่ะลุกมาอ่ะลุกมาเร็วๆ
ยังไม่นอนนอน
no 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 มาลุกบ่
นี่
มาลุกบ่
นี่
หนี มา มามา no อีกเลย เมนอีเปอร์อีเปอร์เต็มเลย no no บอนปันนี้นั่นเน่าหมดแล้ว
นี่
หนีไปใส่ เจ้าสิไล่คอยนี้ไปใส่บางในอีเปอร์มันเต็มแล้วลูกไปแกะเปอร์ ไป ไปไปขี้ดังนะเว้ยขี้เดียดเด้อืมอีพรำ มึงเบิ่งบอลป้ามึงนะ ไปเด้อลูกเด้อแม่มาแล้วได้ ไปเด้อไปเด้อ จะจ้าหรอบ่บ๊ายบาย บาย อืม ออกมาออกมาออกมา ย่างจังเยะยังเยะออกมาเลย
ปนี้นะมาให้ปนี้เอาตื่นล่ะ
จ้าเอาออกมาไป จ้า
ปนี้นอนลง
จ้าเราอะ
ปนี้เนอะคั่วไว้ยังโลสอง
จ้าจ้าจ้าตั้งแต่ยังเป็นพุ่มเป็นพวง
สบายดีพี่น้อง
เป็นพุ่มเป็นพวง
เออโลไป ตื่น
ตื่นมาก็สดชื่นเลย
ตื่นนะนาท่านนางว่า
ตื่นมาก็สดชื่นเลย
บ่ได้เงี้ยวล่มใช่บ้านบ่
โอ้ยจะบ่ต้องห่วงดอก
ตาย
จะบ่ต้องห่วงดอกอลังน้ำปลาทั้งกูพาดยังผู้ใดสร้างเส้นนะ
คืออะไรนะเสียไปส่งบรรณปง
อ๋อเขาจะไปสั่งอะไรเขามีงานบ่
เอาไปนี่ไปนี่ไปนี่นี่ป่าไปนี่นี่
โอ้ยมันสิหิวได้บ่
จับจับดีๆสองมือ
ให้ปานนี้ ให้ปานนี้ให้ปานนี้
เฉย
โอ้ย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 เบิ่งแหน่ผู้เสื้อนะก็จนเปียกอันความเหี่ยวมันหล่นนะสูยมันโพด สาวคำลวงเอ้ย เปียกเบิดเบิ่งในเสื้อนะกะ
เปิดนะบ่เปลี่ยนให้น้อง
จ้า
โอ้ย
จ้าจ้าแม่
จ้าเหรอปะ
พูดทุกคนไปดิเนาะไปตลาด
จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเรากินข้าวแล้วเราก็สิลงไปสู้นางเถ่ากับพี่น้องเอ้ย
เขาบอกว่าขี้สั่น
เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนี่อาหารไข่เนี่ยชูชิโชเชอะ
ดำดำปลา
ปลาท่องโกน้ำเต้าหู้
พ่อจะไป
เรากินแกงเฮ็ดก่อนค่ะจังจะไปสู้นางข่าวไปบ้านตุยตุยกันต่อนะคะ เดี๋ยวติดตามอีกนะคะบ่แม่นก็ไปเอาเบิร์ดแล้วบ่คะเฮ็ดก็ได้ ใส่ชุดสีแดงนะคะวันเสาร์นะคะ
เขาเอามาเต็ม
สุขสันต์วันแม่นะคะพี่น้องค่ะติดตามคลิปหน้านะคะ